มันก็จริงอยู่ กินเหล้ากินเบียร์แล้วมันขม แต่พอข้อยสิหันมากินนมก็ดันเหี่ยว เฮ้อ ชีวิต
ว้าย
โอ้หอมเนาะเฮ็ดหยังกินหั่นป๊อก
จังว่าเด้อ ดึกจะเฮ็ดหยังกินหั่น
แกงปลาสลามใส่ผักขาดเฮ้ย
โอ้ย แกงปลาสลับใส่ผักขาดเอื้อย
โอ้ได้ของกินเป็นตาแซ่บเนาะ
ก็พอได้กินอยู่เอื้อยมันถืกเบ็ดเพิ่นมื้อก่อนไปสอนแยงก็ได้ปลาวาฬมาต่อสองโตพุ่น
โอ้เฮ็ดหยังกินปลาวาฬหั่น
ป่นหั่นแหละเอื้อยต้มป่นขี้มันก็มาหมกใส่ผักขะแยงแซ่บแซ่บได้อหั่น
โอ้แม่นบ่สองคนให้เจ้าหั่นแม่นไผมักแต่งกิน
ก็มักเฮ็ดเบิดสองหั่นแหละเอื้อยแต่ผัวข่อยแล้วบ่ค่อยให้ข่อยเฮ็ดแต่เอากันมาข่อยเคยเฮ็ดให้เลากินเทื่อเดียวเดือนนั้นมีแต่เลาเฮ็ดให้ข่อยกิน
โอ้แสดงว่าเจ้านี่ได้ผัวดีเด้นี่
ตามที่ข่อยเบิ่งนี่ก็แม่นได้เอื้อยเลาฮักข่อยเลาแพงข่อยอยากเฮ็ดให้เพิ่นกินเพิ่นก็บ่ยอมให้ข่อยเฮ็ดเด้อห่าจะเป็นสัตว์เพิ่นฮักเมียแพงเมียเอาแท้เอาว่าได้อหั่นเอื้อย
กูขี้นี่ก็แน่มึงเฮ็ดบ่เป็นตาสแตกเฮ็ดกินมาได้บ่จ้างก็เค็มบ่ได้ฮักได้แพงมึงปานนั้นดอกกูบ่มีทางเลือก
คนในใจล้วนๆอย่างนี้
สิเอาเมียใหม่บ่ฮู้ว่าไผสิว่าบ่น้อ
ก็ลองมึงตีอีพอการคอไปฟื้นโรงงานเอาบ่การคอไปฟื้นโรงมัน
เฒ่าข่อยไปอำเภอมา เขาบอกว่าเอกสารบ่ถือบ่ครบเอาเบิ่งให้ข่อยกันน่ะนี่มันบ่ครบหม้องใด
เขาให้ใส่วันเดือนปีเกิด
เออ
อีหยังมีหอนี่ มีหออีหยัง
เอ้าก็พ่อใหญ่อันนั้นผู้ชายแม่นบ่เลาอยู่ทางหน้าข่อยเลาเป็นผู้ชายเลาใส่มีคอข่อยว่าเอ้าผู้ชายมีคอกูเป็นแม่หญิงข่อยก็ใส่มีหอนั่นแหล้ว
มันมีอยู่ที่เดือนมีหอนี่
เอ้า
คำว่ามีคอนั่นมันมีแต่เดือนมีนาคม
เอาโอ้ยข่อยก็ไปเถียงหมออยู่ อันเพิ่นว่ามันบ่มีดอกยายเตียนมีหอว่าซั่นว่าข่อยว่าบ่มีจังได๋เฮ็ดเอ็ดเปียดอยู่นี่ว่าจั่งซี้แล้วเนาะ
โอ้ยเกิดมากูก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละเดือนมีหอน่ะ
พาคนไปไปเต่าของลูก
นายสาใช่ไหมคะ
ครับแม่นล่ะครับ
เอกสารยังไม่เรียบร้อยนะคะ ใครเป็นคนค้ำประกันคะ
เมียค้ำครับ
คนค้ำมาด้วยไหมคะ
บ่ได้มาครับ อยู่เฮือน
ถ้างั้นก็กลับไปเอาเมียที่บ้านนะคะ
ว้ายแม่นบ่เอากลางเว็นแสกๆนี่เลยวะ
ค่ะ แล้วรีบมานะคะ
มื้อคืนนี่ก็สองพุ่น
เร็วๆนะคะ เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน
โอ้ เอกสารกู้นี่มันยากปานนี้ตัวนี่เนาะตัวสิแล้วนี่มันบ่พอแห้งพุ่นบ่
ต้องเตรียมให้ครบนะคะ
ตกลงให้ผมกลับไปเอาเมียก่อนเนาะ
ค่ะ กลับไปเอาเมียมาเซ็นค้ำประกันนะคะ
ฮะกลับไปเอาเมียมาเซ็นค้ำประกันดอกว่าติ
ค่ะ
แม่นได้ล่ะเนาะว้าย
ทำไมคะ
โอ้ยเนาะอยากอายเด้กลับมาอีกอยู่บ่